เหลี่ยมบนต้นไม้ ในน้ำก็เหลี่ยม ทะเลทรายก็ไม่ต่าง แม้แต่ตำนานก็ยังเหลี่ยม แป๊บนึงมึงเป็นนกมึงไม่บินอะเพราะนี่คือ Cobblemon 100 วัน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 แล้วใส่เอโคเองได้ไงใครอะ คือบินกูขอเวลาแป๊บหนึ่ง คือเดือนเนี้ยงานมันมีทั้งเดือนเลยนะเว้ยทั้งงานมหาลัยบ้าง แล้วก็ต้องไปข้างนอกด้วย คือ แล้วไง คือมันลากยาวไม่ทัน100วันนะดิ ไม่ก็ทางนั้นมึงก็ไปทำไง มึงก็ไปเลย ไม่คือมึงกับกูเป็นคนเดียวกันไง มึงเข้าใจใช่ไหมเนี่ย เออว่ะ แล้วเงี้ยไงอ่ะงั้นแบ่งเป็น part ได้ไหมอ่ะ แบบไปเรื่อยๆก่อน ไม่งั้นแล้วก็ไม่จบ โดนแม่ด่าทั้งคู่นะเว้ย ก็ได้งั้นเดี๋ยวเปิดคลิปใหม่ ล้อนี่คือ Cobblemon part ไปเรื่อยๆ part แรกเรื่อยๆเลยละกัน What the fuck ตัวแม่งเหลี่ยมก็ข้อเลยว่ะ เลือก กลับมาอีกครั้งกับโปเกมอน แต่ไม่ใช่ Pixelmon แต่รอบนี้เป็น Cobblemon วันแรกก็ต้องเลือกของโปเกมอนซะก่อน ซึ่งในนี้เนี่ยมันสามารถเลือกได้ทั้งหมด9 gen เลยนะ ถึง gen ล่าสุดเลย แล้วหน้า UI การเลือกนี่คือน่ารักมากๆเลย แต่จริงๆผมก็ยังขัดใจเลย มันเหลี่ยมๆไปหน่อยนะสำหรับตัวผม เล่นดีดีกว่า นี่เลยชาลิซา มาเลย ดูดิ น่ารัก ยังไงอะ น่ารักโคตรน่ารักไอ้โคตรน่ารัก <coughs> โอเคกลับมา เอาเป็นว่าจะทำเป็นไม่เห็นก็ได้นะตรงนั้น เอาเป็นว่าเรามาคุยเรื่องเป้าหมายกันดีกว่าครับกับการเล่นรอบนี้ว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเราจะเล่นไปจนถึงตอนไหนกัน โอเคไปการผจญภัยรอบนี้นะผมเหลือผมแค่คนเดียว เพราะว่าคนที่เหลือเนี่ยมากันไม่ได้นะเขาติดงานกัน ก็เอาเป็นว่ารอบนี้ก็คือผม solo mission แรกนั่นคือการจับ Legendary ให้ครบทุกตัวนั่นเอง ซึ่ง Legendary ใน Cobblemon เนี่ยมีไม่ได้มากขนาดนั้นนะฮะ ก็เลยจับแม่งให้ครบไปแหละ เหมือน Pixelmon เลยฮะ mission ที่ 2 นั่นคือการจับโปเกมอน ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกี่ตัวจนกระทั่งไป search แล้วก็แบบว่า shit man here we go again เอาสัก
Oh shit. Here we go again.
10%แล้วกันเนาะ วันแรกๆก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ แค่ทดลองการต่อสู้ซะมากกว่า เพราะว่าการต่อสู้ของ Cobblemon เนี่ยแตกต่างกับ Pixelmon โดยสิ้นเชิงเลยฮะ ถึงแม้ว่าหน้า UI จะเล็กกว่านะผม แต่ว่าความสมจริงในการต่อสู้นี่คือแบบกินขาดเลยนะ ไม่ ก็บอกนะครับว่า Cobblemon เนี่ยเหมือน Minecraft ปกติเลยนะฮะ มันมีมอนนะฮะ เอาง่ายคือการตัดไม้ได้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดนะฮะ เรากลับมาเล่น Minecraft แบบปกติกันบ้างซะดีกว่านะฮะ คืออย่างที่เห็นนะผมดันเอาฮิโตคาเงะไปตายนะฮะ คือ test เล่นๆอะแต่ว่าตายเฉยเลยก็เป็นว่าตอนนี้คือไล่หาหมู่บ้านนะฮะ ในหัวผมมีแค่คิดแค่ว่าหมู่บ้านแม่งจะมีทุกอย่างเว้ย เราสามารถข้ามโปเกมอนได้ไหม ได้ป่าวะ ไม่เหมือนได้เลยใช่ไหม เฮ้ยได้ ชี้ โอเค
ช่วงวันแรกก็ไม่ทำอะไรมากฮะแค่หาหมู่บ้านไปมากกว่า เพราะว่าตอนนี้คือผมคิดแค่ว่าอะไรก็ได้ที่เป็นหมู่บ้าน
ผมยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่ไปเลยก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะฮะ เผื่อใครที่ เรียกว่าไงดีแวะเข้ามาชมใหม่ขอบคุณมากผมคลิปล่าสุดนี่คือยอดวิวนี่คือพุ่งกระจุยกระจาย ก็ไม่ได้ด้วยยังคนละสี เฮ้ยแกะ ตัวอะไรอ่ะไม่ค่อยดู <coughs> กลับก่อน
บอกเลยว่าทำเอาชวนคิดถึงช่วงเด็กๆเลยนะฮะที่เอามาเล่น Minecraft กันช่วงแรกๆบอกเลยว่านี่นอนได้นอนนะฮะสำหรับ
วางนอน
Minecraft ปกติเนี่ย โทษนะแต่นี่วันเกิดใครเหรอ เช้าที่2นะผมอยู่แต่ในเหมืองฮะ
ก็เดี๋ยว what the fuck man
แล้วก็เก็บตัวอยู่ในเหมืองหาลงหาแร่นะผม
ก็เดี๋ยวเองเหรอ
กว่าจะออกมาได้นี่ก็เกือบเย็นนะฮะ
อุ้ยหมาไฟ แต่กูไม่มี เลย อีวุยด้วยเหรอ อุ้ย jungle เหรอ jungle เว้ย
เย็นวันที่2ฮะเจอประภาคารแปลกๆนะผมเลยเข้าไปสำรวจกันดูแต่ที่แน่คือได้นอนประภาคารแน่นอนฮะไม่ต้องคิดอะไรมากเลย
อ๋อแบบอุ้ยเชี่ยลูกซิโอเชี่ยอยากได้จัง พากลัวได้ดิ มีอะไรดีกว่าข้างบนเนี่ย หรือมันไม่มีอะไรเลยคือหลอกกูมา หลอก มีอะไรเลยนะกูเศร้านะเว้ย เฮ้ยกล่อง ว้าวมันคืออะไรวะ ก็แต่มีอะไรแคนดี้
หลังจากนอนประภาคารมาคืนหนึ่งนะฮะได้เวลาหาหมู่บ้านแล้วฮะ ถ้าหากว่าผมเวลน้องเนี่ยแล้วน้องตายเนี่ยผมต้องรอเป็นปีเป็นชาติเลยนะกว่าน้องจะ revive เนี่ย ต้องรีบหาหมู่บ้านหน่อยละซึ่งระหว่างทางก็เจอ structure ที่เป็นแบบกล่องเก็บไว้ด้วยนะฮะก็ถือว่าโชคดีไป
กล่อง ว้าว มาอีกแล้ว โอ้โห
ได้หลาย candy มาตั้งหลายอันนะ
เฮ้ย mimic เผาเลยเผาเข้าป่าวะ82
ตามสภาพฮะจะมาหาของฟรีโดนของเล่นซะเองแม่ มันมี mimic ด้วยนะฮะในเรื่องนี้โอ้โห
เฮ้ย ขอบคุณพระเจ้า คำถามคือมันมีพวกแบบ PokéStop หรือโปเกพวกนั้นไหมดีกว่า เอา save แล้ว save หน่อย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  นี่แหละ มีหรือเปล่าเพราะตรงนี้มันคือโปเกปะ นี่ไง หลังจากเดินทางมานานฮะในที่สุดก็เจอจนได้ เย้ ได้เวลาปักหลักปักฐานนะผม แล้วก็ในรอบนี้นะผม เราไม่สามารถที่จะหาโปเกบอลได้ตามปกตินะฮะ
ประมาณนี้นะ
ต้องปลูกจากแอปพลิคอนนะฮะ
<coughs>
ไม่อยากทำอย่างนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ หน้าคุณ
หลังจากเตรียมอะไรเสร็จแล้วก็ลงเหมืองต่อฮะ ทรัพยากรไม่พอ
ชิป
Hello.
เกือบ
เกือบได้เดทเขาอันที่1นะฮะ
เห็นในแมปกันไหมฮะ อะไรอ่ะ
ซึ่งก็ด้วยความที่ผมเป็นผู้เล่นเก่านะฮะ ไม่รู้เรื่องฮะตรงนั้นฮะ มันคือ Trial Dungeon นะผม ซึ่งเพิ่งเพิ่มเข้ามาใน
เฮ้ยนี่ไง
1.21 เลย เย็ดเข้ โอ้โห ไม่อ่านแพทก่อนไง
โอ้โห นี่รอ นะมึงรอกูนะรอ
กว่าจะรู้ตัวนะฮะว่าขุดไม่ได้นะ ก็คือลงไปขุดแล้วนะผม แล้วกว่าจะหาข้อมูลด้วย พอรู้ตัวผมก็รีบแจ้นออกมานะผม แล้วก็เจอเพชรนะผม บอกเลยว่าได้มาหลายเม็ดมากๆนะฮะ ถ้ำในเวอร์ชันใหม่เนี่ย
ลุงพี่เจอเพชรแล้วเย่เฮ้ลุงพี่เจอเพชรแล้วอุ้ยเยอะจัง
ค่อนข้างแจกแร่เยอะนะ
อุ้ย spawner ว่ะ
เรามาดูภาพกีฬามันๆจังหวะชนละมุนกันฮะ
เออยิงเลยเออยิงยิงยิง ยิงเออยิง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 กันยิงกันยิงกันเออยิงกัน เออยิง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 เออเออ เออมึงเป็นที่หนึ่งว่ะ
หลังจากลงเหมืองมาตั้งนานนะฮะ ได้เวลาขึ้นมาข้างบนบ้างแล้ว ต้องทำของบ้างนะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งโปเกมอนไม่มีเลยสักลูกให้ตายเหอะ มึงเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นะเนี่ย
น่าจะสู้ได้ไหม
ตรงนี้ก็ได้เวลาเก็บเวลน้องนะผม ต้องให้น้องอัพเวลก่อนแล้วก็อัพร่างก่อน
นั่น
ไม่งั้นแล้วก็นี่มันไม่ใช่โปเกมอนนะเนี่ยเกมเนี้ย
ไม่ไฟรถขอเป็น อันนี้แล้วกันนะอีโว อ๋อนี่อีโวได้แล้ว ไหนอะ ชี้ น่ารัก ว่าไงฮะ เจนี่ creeper ใช่ไหมแต่ที่มันไม่ใช่โปเกมอน
เช้าวันต่อมาผมหลังจากอีโวแล้วก็ปะไป test น้องซะหน่อยไหนๆน้องก็อีโวละ
ติด Paralyze ด้วยเหรอ แล้วถ้าแต่ก็เรชอะ ต่อ ต้องรอเอพิคอนอย่างเดียวเอ้ย ไอตัวเนี้ย ไอ
You see, Purrloin's a guy.
ไม่มีมีมาในหัวเลยวะ มีเฟนรถไฟแฟงเลย
Dragon Breath เฮ้ยมันไหวมาก หลังจากเก็บเวลน้องเสร็จก็ได้เวลาเดินทางต่อฮะ ผมกะว่าจะเดินทางเพื่อหาแบบว่าสำรวจไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะต้องหาอะไรกันแน่ อีกอย่างหนึ่งรอแอปพิคอนโตด้วย เฮ้ย what's up เบอร์เกอร์
เออ
ระหว่างที่เล่นอยู่ก็มีเบอร์เกอร์ผมเข้า Discord มาทักทายนะฮะ เย้สำหรับใครที่ยังจำเบอร์เกอร์ได้อยู่นะฮะ ในคลิปที่แล้วก็เล่นกับพวกผมมาเหมือนกัน โอเค
เลย
พวกกูปลูกพริกแค่นั้นแล้วก็ขุดใหม่ต่อไอ้เหี้ยเอ้ยก็ว่าทำไมไม่ต่อไอ้สัตว์ ก็งงอยู่นะฮะ หลังจากเดินทางมาตั้งนานกลับมา Apricorn ก็ไม่โตฮะ พอไปดูในวิกิก็พบว่ามันต้องปลูกแบบต้นไม้ปกติเลยฮะ โอ้โห มันไม่เหมือนกับ Pixelmon เลยนี่หว่า ช่วงวันที่ 10 นะผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม นอกจากปั๊ม Apricorn นะผม
ปั๊มเลยปั๊มเลย
แล้วก็เก็บเวลน้องนิดนึงนะฮะ
แคช ปาไปเลยเหรอ โอ้ยเชียเทว่ะ 1
มีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บด้วย
2 3ติดปะอุ้ยไม่ติดดับฟักอีกรอบไม่ได้ โอ้มันต้องรอเป็นเทิร์นด้วยเชี่ย
ต้องปุ๊บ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 
มาเจออีกรอบ Dragon Breath เฮ้ยไอ้เชี่ยมันทำอะไรกูอะตายสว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 ยนี่แหละจังหวะนี้แหละ ไปเลย 1 2 3เฮ้ย ติดยากจังอะ โปเกบอลกู
เอ้ามันไม่ได้มีให้เลือกเงี้ยเหรอเรากดปลาเองใช่ไหม
1% ใช่ใช่มันโอ้ยไม่ติดจริงๆว่ะเชี่ยติดยากจัง อะ ไม่ได้ว่ะ
จับงี้เลยแล้วกัน
โอ้ยไม่ติด เอาใหม่
เฮ้ย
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 เอาเฮ้ย
ไม่ปลาได้
อะไรวะโอเค 2 3
มีหามาดูด้วย
เย่
อันนี้
ช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 ผมไม่ได้ทำอะไรเลยฮะนอกจากทำพื้นที่ปลูก Apricorn เพิ่มนะผม
ให้กู flashback ไปถึงนั่น
เพราะว่าหน้าบ้านอย่างเดียวก็คงไม่พอ เลยไปทำพื้นที่ด้านหลังบ้านเอา
เรียกลิกิทังเดี๋ยวนี่ไงลิกิทังนะครับ
เออใช่ใช่ใช่ แพบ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 น่าหาเรื่อง
อยากได้ตัวเนี้ย Dragon Rage
ระหว่างทาง เจอน้องคนนี้ก็ต้องจับสักหน่อยนะครับผม
ตายเลย
ไปดูดิดูกล่อมน้องหน่อยกล่อมน้องหน่อยให้น้องเข้าบอล เอ๊ดีมากจ้า
เออ
Dragon Rage เข้าปะ เข้า 2 3เอ้ยได้แล้วเย้
อืม ใช่ไหม
มันถูกไหมเนี่ยอ๋อมันใช่สีเหลืองเหรอเนี่ยอ้าว
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
โทษ
คนเรา ไม่เชื่อเพื่อนตั้งแต่แรก กูไปเล่นเลยไหม ใส่ ตอบผิดตรงไหนนะไม่ได้ตอบผิดนะ
เอาเวล
ระหว่างทางก็เปิด map ไปด้วยนะฮะ แล้วก็เจอกับโกดักนะผม
ไหวปะน้อง
กัดมัน
ซึ่งแน่นอนว่าไม่พลาดนะผม
เอ๊
ในวันที่ 14 นะผมเริ่มทำ enchantment นะผม
ต้องคอยดูใน minimap เนี่ยว่าจะ มันจะมีไหมอะไรกันนะ
ซึ่งก็แน่นอนฮะ ต้องมาขุด obsidian เพื่อมาทำโต๊ะ enchant แล้วนะฮะ มันเล่นเหมือน Pixelmon ไม่ได้นะ ที่แบบเราจะปล่อยตัวเองไปได้เลยอย่างนั้นนะผมคือมันมี monster ด้วยนะฮะ
นี่มาแล้ว enchantment มันไม่เหมือน Pixelmon
ในช่วงระหว่างวันนะผม ดันเจออีวีพอดีนะผม แน่นอนว่าไม่พลาดฮะ
อ่า
นี่ไงอีวุย
ตอบเลย ตายเลยวินตีตายเลย เนาะ
เฮ้ยติดปะ
ไม่บอกก่อน
เย้อีวุย
อีกนาย
โห ได้อยู่แล้วเนี่ย
เราอีพีออกเราอีพีอองไง
หลังจากจับอีวีเสร็จนะผมก็มาหาของทำ EXP share ดีกว่า รู้สึกว่าตอนนี้เวลตัวคนเดียวเนี่ยน่าจะยากไปหน่อย ต้องมีตัวช่วยนะผมนั่นก็คือ EXP share
คิดบวกนะ
อืม
แต่ EP แชร์แล้วเย้
หลังจากได้ EXP share นะผมก็ให้โกดักเป็นตัวนั่นเลย ตัวแบกทีมเลย
มันทำให้กูแบบว่ารู้ว่าแบบว่า
ฉลาดเกิน
มันต้อง
อ้าวทำผิดเลย
ขอดู
อ้าวลืมแล้ว
บล็อกนี้
อืม
แล้วก็
ระวังน้ำ เอาวางผิดเลยวางผิดเลยวางผิดเลย วางผิดเลยวางผิดเลยไอ้เหี้ยวางผิดช่อง
อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้
อืม
แล้วก็ อย่างนี้นี่มาแล้ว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 คือซ้ายนี้1 2นี้ใช่ไหมแล้วขึ้นมา1 2 3นี้ใช่ไหมแล้วขึ้นมานี้อันหนึ่ง
อืมอืมเขาว่าดูว่าถูกเปล่า
อย่างนี้
สรุปดับหมดตรงนี้ดับหมด
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
อืมทำทรงจัดอะทำทรงจัดอะ ไหลไหลเลยไอ้เหี้ยดู
โอ้
ดูไม่จบเลยโอ้ยไอ้พวกดูไม่จบอย่างเงี้ย
ย
ไอ้เหี้ย
ไป
แต่ก่อนที่เราจะเก็บเวลกันนะผมอยากที่จะเคลียร์พวก base พื้นฐานของ Minecraft ให้หมดก่อน พวก Nether DN หรือว่าหลาย ๆ อย่างนะผม มันจะเป็นที่ต้องเคลียร์ก่อนนะผมถึงจะจับโปเกมอนได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็ทำให้เสร็จก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังเรื่องของการจับโปเกมอน
นี่ แต่ต้องใช้อยู่ดี จริงปะ
ช่วงวันที่ 20 นะผมไม่ได้ทำอะไรมากฮะ ขุดไม้เพื่อเอาไปทำแลกกับ Fishing นะผม NPC นะผมเพื่อแลกหา Emerald กับพวก Arrow นะผม เอามาสู้มังกร
นี่ธนูมาแล้ว
วันอาจจะรวบไปเลยนะฮะ 21ถึง24 เพราะว่าไม่ได้ทำเลยฮะ นอกจากหา End Portal คือวนหลายรอบมาก แต่คือความจริงแล้วมันอยู่ใกล้ ๆ เลย
โหนี่ถ้าลงบล็อก
<laughs>
ว้าวตัวอะไรวะน่ะ เย่
แต่ระหว่างทางก็ดีนะครับผม เพราะว่าเป็นการเก็บเวลไปในตัว แล้วก็จับโปเกมอนที่แปลกๆที่เราไม่เคยเจอด้วย
เย่ นี่ไง โอ้
อันสุดท้ายด้วยความจริงผมมีติดตัวนะแต่ผมนั้นเผลอโยนระหว่างทาง
อันนั้นมันหายอ่ะ เดี๋ยวไปหาก่อน
ผมก็ว่าอยู่มันหายไปไหนวะ
เออเอาเว้ย
หลังจากเปิด portal เสร็จนะผมก็ได้เวลาผมขโมยของหน่อย ผมจำเป็นต้องการใช้หนังสือนะผมเพื่อเอามาทำเป็น bookshelf มาอัพเวลให้กับตัว enchant นะฮะ ระหว่างวันนะผมก็ต้องอัปเกรดตัวเองด้วยนะฮะ ก็ต้องไปสู้กับ Ender Dragon แล้ว จะให้ใส่ชุดธรรมดาไปก็คงกระไรอยู่ อัปเกรดเป็นเพชรเลยละกัน
ปัก
วันที่ 15 ผมเตรียมตัวปะได้เวลาลง Ender Dragon กันละ จะได้รีบเคลียร์ main event แล้วก็ไปจับโปเกมอนกัน
โอเค เจอกันอีกแล้วแต่ว่ารอบนี้ ไม่เหมือนเดิม อ่า
สู้เสร็จนะผมมีเมแตงเกิดฮะ ไม่มีทางจะพลาดแน่นอนอะ
โอ้โหไม่ติดด้วยอ่ะไอ้เมแต่งยากจัดอ่ะ ติดปะ แย่
มาเดียนทั้งทีนะผมจะพลาดของฟรีไปได้ไงเนาะ ไปเอาของฟรีกันดีกว่า เป็นของฟรีที่คุ้มค่าการเดินทางจริงๆ คือถ้าจะ stat อย่างเงี้ย โอ้โหใช้ได้ยันลูกบวชอะ ในวันที่ 26 นะผมก็กลับบ้านมานะผม ไม่ได้ทำอะไรครับผม นอกจาก enchant ตัวเอง พยายามเสริมแกร่งให้ตัวเองนะผม เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปสู้กับบอสอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Wither นั่นเอง
อย่าปูครบเซตพร้อม บวก
หลังจาก enchant เสร็จนะผมก็ยังเป็นช่วงวันที่ 26 อยู่ดี ผมก็เลยใช้เวลาที่เหลือเนี่ยแวะไปเพื่อฟาร์มหัว Wither Skeleton นะผมเพื่อเอามาเรียกกับ Wither นั่นเอง หลังจากได้ครบแล้วนะผมก็ได้เวลาครับผมอาจจะต้องใช้สูตรโกงนิดนึงนะผมมันเป็นวิธีในการฟาร์มบอส Wither นะผมซึ่งบอส Wither เนี่ยจำเป็นที่ต้องฟาร์มนะผมใน Cobblemon นะฮะย้ำนะครับว่าในเฉพาะ Cobblemon นะฮะใน Pixelmon เนี่ยเราสามารถหาได้ตาม route ใช่ไหมฮะมันมีโอกาสแต่ Cobblemon เนี่ยมันสามารถ craft ได้ มันก็ถือเป็นทั้งข้อดีข้อเสียเลยนะ
Easy Spawn Wither เขาว่ากันนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่าก็คือแบบนั่นเลย อ่ะเอาดิ ต้องรอก่อน
มันถือเป็นฟาร์มได้จริงๆแหละเลือดแม่งลดโคตรไวเลย
ว้า ยังไงจริงวะ โอเคได้
ยังมีเวลาเหลือก็ต้องมาเก็บเวลฮะ
ตายไหม เฮ้ยมิด what the fuck
เช้าที่ 28 แล้วผมก็ได้เจอร่าง2ของเจโรเนโกะนะผมเอาจริงร่างแรกผมจับไปแล้วล่ะแต่ร่าง2ก็สวยดีผมก็เลยจับมาด้วย ในวันที่ 18 ก็คือเก็บเวลล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยกะจะไปจับไฟเยอร์นะผม
สวัสดีครับ
นี่มันนางงงๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรไป ชอบโคตรเลยเอฟเฟกต์อะ เอาดิมาดิมาดิมาดิ มา เท่จัง
หลังจาก EVO น้องเสร็จนะครับผมกะว่าจะไปซัดกับไฟเยอร์นะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมคิดไว้ ผมเลยทำแบบนี้ฮะ
เฮ้
ขึ้นมา rooftop ของ
แมน
Nether เพื่อเตรียม spawn
กูลืมกัน
ใช่ผมสิ่งที่คุณกำลังดูอยู่คือไอ้โง่ตัวหนึ่งนะฮะที่คิดว่ามัน spawn ได้จริงๆ ซึ่งมันสามารถ spawn ได้จริงๆฮะแต่จำเป็นต้องลง mod ตัวหนึ่งชื่อ Legendary Encounter ซึ่งผมไม่ได้ลงไว้ กว่าจะรู้ตัวเนี่ยเอาไปชั่วโมงฮะโอ้โห เสียเวลาโคตรๆหลังจากที่รู้ตัวแล้วผมแล้วก็รีบเลยครับผมรีบหาม้าเดินทางฮะเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องเดินทางนะผมเพื่อหาเทพนะผมรอบนี้ผมกะจะไม่ลง
ตัวนี้แหละไป ไอ้จะเตะเลย
mod นะฮะ
ไม่ใช่โดนะร้องเฮ้ยกดผิดโทษโทษโทษไม่จะเตะละ ติดแล้วปะเย้ไป เดินทางกัน ไปกันเลย ถ้ามึงตัวสีแดงกูตั้งชื่อชาวกล้วยเลยนะแต่ว่าตัวสีเงี้ย ไอแดงแล้วไงไปไอแดง
บอกเลยผมว่าผมกับแดงเนี่ยเดินทางกันไปอย่างยาวไกลครับผมเผชิญภูเขาเผชิญน้ำเผชิญบกโอ้โห
ตายไม่ตาย แดงรู้ป่ะแม่นไป อุ้ย
ระหว่างทางเจอโลบันนี่นะฮะ แน่นอนนะผมใครจะพลาดวะ
ตัวอะไร เหี้ยติดแล้ว
หลังจากที่จับโลบันนี่เสร็จนะผมก็เดินทางกระแดงต่อฮะบอกเลยผมว่าเดินทางไปทั่ว
อุ้ย
map นะฮะ
แม็กมันบอก
ที่เห็นอยู่นี่คือสมรภูมิรบนะนึกว่าเล่น Valorant อยู่โอ้โห
แป๊บนึง มันเดคอสมาไม่ใช่ตัวเชี่ยแล้ว
หลังจากจับโซลัวเสร็จนะผมก็ออกเดินทางต่อยาวๆ
เย่ กลับ
ที่ผมบอกไงฮะข้ามน้ำข้ามทะเลแม่งข้ามจริงๆ ตอนต้นนี่คือไม่เจอหมู่บ้านเลยนะอันนี้ผมเจอเอาเจอเอาไม่หยุดเลยนะ
มา
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบกันไหมเนี่ยรอบนี้มีผมคนเดียวนะผมเลยอาจจะเก่าๆนิดนึงแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า episode ต่อไปเนี่ยน่าจะสนุกน่าดูเพราะว่าเหลือแค่จับแค่โปเกมอนแล้วแต่เดี๋ยวจะมีอีกรอบนึงครับผมที่เป็น100วันแล้วก็มากันครบแก๊งแน่นอนนะผมแล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นแบบไหนนะเมนไว้ได้เลยผมอ่านทุกคอมเมนต์นะผมบอกก่อนเอาเป็นว่าเจอใน episode หน้าครับซีรีส์นี้มันยังไม่จบหรอกนะนี่เพิ่ง30วันเองเหรอเนี่ยไว้เจอครับผมบ๊ายบาย